Nerd Review.
ควิกกระดูชรีวิวเร็วๆไวกับแพนด้าวันนี้กังฟูแพนด้า 4 การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของกังฟูแพนด้านะครับหลังจากการจบลงในภาคที่ 3 ที่ใครหลายๆคนน่าจะคิดว่าคงจะจบอย่างสวยงามน่ารักใครจะไปคิดว่า 8 ปีต่อมา DreamWorks Animation จะเอาเจ้าโปกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการเล่าเรื่องที่ว่าด้วยการสานต่อหรือการถ่ายทอดวิชาจากรุ่นสู่อีกรุ่นนะครับซึ่งโปจะต้องเผชิญหน้ากับตัวละครวายร้ายตัวใหม่เป็นกิ้งก่านะฮะที่สามารถจำแลงกายเป็นตัวนั้นตัวนี้และแน่นอนเป็นตัวร้ายเก่าๆที่ใครหลายคนน่าจะคิดถึงใน 3 ภาคแรกนะฮะกับการที่จะต้องมาจับมือกันกับตัวละครที่ความจริงแล้วเป็นนางจิ้งจอกเจ้าเล่ห์นะครับเป็นโจรเป็นขโมยที่ถือว่าไม่ได้สบอารมณ์ในตอนเจอครั้งแรกนะครับแต่แน่นอนภารกิจนี้จำต้องให้โปกับเจินปรับความเข้าใจและจูนิ่งสู่การเป็นคู่หูเพื่อที่จะพิชิตนางกิ้งก่าตัวนี้นี่เองนี่คือเนื้อเรื่องโดยย่อๆของกังฟูแพนด้าภาคที่ 4 นะครับซึ่งถามส่วนตัวผมเองจะเรียกว่าเป็นแฟนไหมก็คงจะใช่ถ้าเกิดว่าถึงภาคแรกที่ผมชอบมากๆแต่ตอนนั้นก็พูดก่อนว่าผมยังค่อนข้างอายุเด็กอยู่เนาะปี 2008 ตอนนั้นเนี่ยคือยังรู้สึกว่าเรายังจอยกับตรรกะที่มันอาจจะไม่ได้แบบอะไรมากมายไม่พอเรายิ่งโตยิ่งดูหนังมากขึ้นดูกังฟูจริงจังรุนแรงมันก็อาจจะมีความรู้สึกที่มันแบบยิ่งดูกังฟูแพนด้าไปเรื่อยมันก็เข้มข้นน้อยลงนะฮะความสนุกมันก็จะลดหลั่นตามลงมาความชอบด้วยเหมือนกันก็คือ 1 2 3 ไล่เรียงเลย 1 ชอบสุด 2 ชอบรองลงมา 3 ชอบน้อยสุดและเมื่อว่ากันถึงกังฟูแพนด้าภาค4เนี่ยถามผมคาดหวังอะไรไหมผมเองไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายครับเพราะว่าเราอยากจะไปจอยๆนะครับแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดดูจากพล็อตเรื่องที่เขาพยายามพูดมาเนี่ยก็อาจจะตีความเป็นเหมือนกับภาคนี้เป็นภาคส่งท้ายแล้วหรือเปล่าใช้คำว่าแล้วหรือเปล่าก่อนเนาะ <laughs> เผื่อไว้นะฮะพอดูไปปุ๊บถามว่าโดยมาตรฐานของความเป็นกังฟูแพนด้ายังคงอยู่ไหมยังคงอยู่ครับความเฮฮาสนุกสนานในฉากแอคชั่นนะฮะตัวละครที่มีเสน่ห์อย่างเจ้าโปหรือว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ก็แวบกลับเข้ามานะครับอาเตียทั้งสองนะฮะถือว่ารอบนี้อาจจะถือว่าเป็นขโมยซีนหนักขึ้นกว่าภาคก่อนๆขณะเดียวกันตัวละครใหม่ๆก็เข้ามาอย่างน่าสนใจอย่างอาควาฟิน่ากับการพากย์เป็นเจินนะครับหรือวิโอลาเดวิสกับการพากย์เป็นกิ้งก่านะฮะซึ่งถือว่าเสียงก็ทรงพลังสมเหมาะกับการเป็นวายร้ายจริงๆนะครับแต่อันนี้คือเรื่องของเสียงคือเรื่องของพลังดาราที่เอามามอบให้กับตัว character นะครับส่วนแจ็คแบ็กไม่พูดถึงไม่ได้แจ็คแบ็กยังคงเป็นเจ้าโปพากย์ภาษาอังกฤษที่มีเอกลักษณ์ในการพากย์เหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมพูดก่อนว่าผมดูในภาคภาษาอังกฤษนะผมไม่รู้ว่าพากย์ไทยของดีเจเชาเชาแต่น่าจะสนุกอยู่แล้วแหละอาจ้าจ้าจ้าอะไรของเขาอะไรอย่างนี้นะฮะถามความสนุกจริงๆจังๆในแง่ของการเจาะ detail นิดนึงคือผมว่าภาคเนี้ยมันมีเสน่ห์โอเคแหละในแง่ของตัวละครดั้งเดิมอ่ะมันโอเคแต่ถามว่าตัวละครใหม่ที่เข้ามาผมว่ามันยังบกพร่องอยู่ประมาณหนึ่งไม่ว่าจะเป็น เบื้องหลังความร้ายของนางกิ้งก่านะฮะหรือการบิวตัวละครกิ้งก่าให้กลายเป็นตัวละครนักสู้ที่เก่งอะไรเงี้ยผมว่ายังเป็นสิ่งที่เรายังไม่ได้เชื่อขนาดนั้น หรือตัวละครเจินของอคอฟิน่าเนี่ยมันเป็นตัวละครที่พื้นฐานมาได้น่าสนใจมากๆ แต่พอถึงเวลาในการขยี้หรือการพยายามสร้าง emotion ที่เกิดขึ้นระหว่างตัวละครเจินกับโปเนี่ยมันยังเบาไปหน่อย แล้วก็ทำให้ส่วนตัวผมรู้สึกว่าภาคนี้ผมแอบ fail นิดๆกับมาตรฐานของ DreamWorks Animation ที่หลังจากผมเพิ่งดู Puss in Boots ภาคล่าสุดมาเนี่ย Puss in Boots เนี่ยเหมือนได้สร้างความรู้สึกว่าเฮ้ยหนังของ DreamWorks เนี่ยเขาจะมีวิธีการในการขยี้อารมณ์ สามารถทำให้คนดูรู้สึก emotional ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเช่นเนื้อเรื่องที่มันพูดถึงเรื่องของความเป็นความตายอะไรต่างๆ ในภาคของ Puss in Boots ล่าสุดเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเลยแหละ แต่กับกังฟูแพนด้าเนี่ยที่ดูทรงเหมือนจะเป็นบทสรุป ผมว่ามันยังมีมิติที่เว้าแหว่งแล้วมันอาจจะควรจะได้รับการเติมมากกว่านี้ เพื่อที่ทำให้เรารู้สึกว่าการส่งมอบจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยมันแนบเนียนแล้วก็น่าเชื่อถือหรือถ้าเกิดสมมติว่าถึงวันหนึ่งเปลี่ยนหัวตัวละครตัวละครนำกลายเป็นอีกตัวหนึ่งขึ้นมาจริงๆเนี่ยคนดูจะรู้สึกไม่สะดุดขนาดนั้น สิ่งที่หนังพยายามเนี่ยมันอาจจะไม่สำเร็จผลในจังหวะนี้ คิดดูแล้วกันผมยังรู้สึกว่าฉากแอคชั่นที่น่าจะเป็นช่วงท้ายน่าจะเป็นฉากแอคชั่นที่สนุกที่สุดเข้มข้นที่สุดเพราะมันเป็นไคลแม็กซ์เนาะผมยังรู้สึกว่าผมยังชอบน้อยกว่าช่วงฉากแอคชั่นที่เกิดขึ้นในเมืองตอนกลางเรื่อง ซึ่งผมว่ามันยังมีวิธีขับเคลื่อนภาพขับเคลื่อน story ที่สนุกสนานนะครับมีความเฮฮา มีความเสียงหัวเราะปนกันไปนะครับผมว่ายังแอบรู้สึกว่าตอนกลางดีกว่าตอนท้ายซะอย่างนั้น ว่ากันโดยรวมๆแล้วผมก็พูดได้เลยว่านี่เป็นภาคที่ดูได้แบบเพลินๆไม่คิดอะไรมากมาย แต่ต้องใช้คำว่าไม่คิดอะไรมากมายนะครับแน่นอนมันก็ค่อนข้างตรรกะยังไม่ได้แบบโตเต็มที่ขนาดนั้น ถึงแม้ว่าตัวละครของโปเนี่ยครั้งเนี้ยมันจะถือว่าได้รับการ develop ให้มันมีความโตเป็นผู้ใหญ่กว่าทุกๆภาคที่ผ่านมาก็ตามทีเถอะแต่ผมยังรู้สึกว่าโดยความติดทีเล่นมากกว่าทีจริงนะมันก็ยังเป็นสิ่งที่ผมตังหงิดตังหงิดอยู่นะฮะถ้าเกิดจะให้คะแนนให้กับกังฟูแพนด้าภาคที่ 4 ผมให้ที่ 7.5 เต็ม 10 นะครับ ใครที่เป็นแฟนกังฟูแพนด้ามา คิดว่าถ้าไปดูในโรงก็คงจะไม่ผิดหวังกัน ผมว่ามาตรฐานความสุขยังได้เหมือนเดิมครับ แต่จะชอบไม่ชอบมากน้อยกว่าภาคก่อนๆ อะไรยังไงก็แล้วแต่คุณไปสัมผัสด้วยตัวเองแล้วก็มาให้คะแนนกันหลังจากดูจบแล้วกันนะ
We're not so different, you and I.
Skadoosh. Stand back. I'm gonna kick my butt.